สวัสดีครับ ผมนายรัชนนท์ สีขัดเค้า รหัสนักศึกษา 208 จะมานำเสนอเรื่องความรู้เกี่ยวกับบทที่ 1 มัลติมีเดียครับ ถ้ามีเสียงรบกวนขออภัยใน ณ ที่นี้ด้วยนะครับ โอเค ต่อไปสื่อมัลติมีเดียคืออะไร มัลติมีเดียคือการนำเสนอสื่อหลายรูปแบบมาผสมผสานกันบนแพลตฟอร์มหรืออุปกรณ์เดียวกัน หัวใจสำคัญคือการบูรณาการสื่อต่างๆ ให้ทำงานร่วมกันอย่างลงตัว องค์ประกอบของมัลติมีเดีย ข้อความหรือ Text มีไว้ถ่ายทอดแนวคิด รูปหรือ Image มีไว้สื่อสาร เช่น ภาพ Raster Letter Vector เสียง Audio จะเป็นพวกดนตรี เสียง เอฟเฟกต์ เสียงพูด วิดีโอ คือภาพเคลื่อนไหวพร้อมเสียงที่อัดจากชีวิตจริง แอนิเมชันหมายถึงภาพเคลื่อนไหวจำลองที่ช่วยอธิบายสิ่งที่ซับซ้อนให้เข้าใจง่ายขึ้นครับ โอเค ต่อไปคุณสมบัติของมัลติมีเดียมีอะไรบ้าง ความหลากหลายของสื่อ การปฏิสัมพันธ์ การบูรณาการ มัลติมีเดียทำให้เนื้อหาน่าสนใจและเข้าใจง่ายขึ้นครับ ประเภทของมัลติมีเดีย มัลติมีเดียมีประเภทหลายอย่าง <laughs> สองอย่าง หนึ่งคือสื่อเชิงเส้นหรือ Linear เช่น ภาพยนตร์ วิดีโอ ที่ผู้ใช้สามารถควบคุมได้เล็กน้อยหรือไม่ได้ ต่อไปประเภทที่ 2 สื่อไม่เชิงเส้นหรือ Non-linear เช่น เว็บไซต์ หรือเกม หรือหนังอาจจะมี เอ้ย ไม่มี แต่ว่าผู้ใช้สามารถตอบโต้ได้อย่างอิสระครับผม ต่อไปบทบาทของมัลติมีเดียในชีวิตประจำวันนะครับ การสื่อสาร ใช้ในการสื่อสาร การเข้าถึงข้อมูล ใช้ในงานธุรกิจ การตลาด ความบันเทิง เช่น ภาพยนตร์หรือเกม มัลติมีเดียประสบเกยเอ้ย สรุปคือมัลติมีเดียคือการรวมพลังของสื่อที่หลากหลาย เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการสื่อสารดึงดูดความสนใจ และสร้างประสบการณ์ที่ลึกซึ้งให้กับผู้ใช้งาน ขอบคุณที่รับชมครับ